ฮะ
เมื่อกี้เรียกใครว่าที่รักนะฮะ
ไม่บอกว่าที่รักของนุนิว
อ๋อ ที่รักของนุนิว
ห้าสี่สามสองหนึ่ง
วันนี้มาร่วมงานของ
ขอโทษค่ะ
ครับ
ฮะ
เอาก่อนเฮียก่อนเลยเป็นยังไงบ้าง
เป็นยังไงบ้างเป็นงานแรก ของปีนี้ครับผมก็รู้สึก
อืม
ดีใจแล้วก็เป็นเกียรติที่ Oppo ได้เลือกเราสองคนเป็น Family ด้วยครับผมแล้วก็รู้สึกงานยิ่งใหญ่มากเปิดตัวยิ่งใหญ่มาก ครับผม
ใช่ครับดีใจมากๆเหมือนกันที่วันนี้ได้มาร่วมงานเรียกว่าเปิดตัวเอ่อซีรีส์ใหม่ Oppo Reno สิบห้า Series นะครับ ห้าจี ใช่ก็ดีใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งใน Family เหมือนกันครับ
ใช่ครับผม
นี่มีคนถือ เออนี่ไงนู่นนู่นนู่น
หนูพูดเลย
เมื่อกี้
เออของเรา
เฮีย
ได้ฟัง
ของเรา
โพสอยู่
เมื่อกี้ได้ฟังแล้วเป็นไงบ้างนวัตกรรมใหม่ๆ
เฮียโพสอยู่
อ๋อก็เมื่อกี้รู้สึกชอบชอบทุกฟีเจอร์เลยครับ
เนียนอยู่เนียนอยู่ไม่
ใช่
ชอบมาก
ฮัลโหล
ชอบมาก
แบบ
ออโรราไม่ต้องไปดูแสงเหนือจากแบบต่างประเทศที่นี่เราก็เห็นได้
ไม่คือผมชอบคือนอกจากฟีเจอร์อะผมอะเป็นคนชอบแบบว่าลายเอ่อ
ใช่
Oppo Reno มาตั้งนานแล้วเพราะว่าก่อนหน้านี้เขาก็มีลายแบบมีลายผีส้มผีเสื้อด้วยตอนนี้เป็นเอ่อเป็น Feel Aurora Dancing Aurora ครับรู้สึกว่า
อืม
ผมชอบ Aurora ผมอยากจะไปดูแสงเหนือสักครั้งเหมือนกันในชีวิตตอนนี้ก็
อยากเหมือนกัน
มีแล้วอยู่หลัง Oppo ครับ <laughs> ดูตรงนี้
อยู่ที่บ้านก็ดูได้
ครับ
นี่แหละ
อย่างพี่ซีเป็นไงบ้างกับนวัตกรรมใหม่ๆกล้องหน้า
โอ้ยจริงๆผมตื่นเต้นมากมากๆแบบว่าน่าจะเป็นครั้งแรกที่นั่ง front row แล้วก็ฟังอธิบายแบบ แบบโทรศัพท์แบบจริงจังมีความรู้สึกอยากเป็นพิธีกรเหมือนกัน แล้วแบบตื่นเต้นกับการแบบว่าฟังก์ชันที่เขาแบบนำเสนอมามีหลายฟังก์ชันมากแล้วก็แบบรูปแต่รูปแบบสวยมากครับผมแล้วก็รู้สึกว่าเดี๋ยวนี้เราพยายามหัดถ่ายวิดีโอแบบว่าถ่ายคอนเทนต์ให้มากขึ้นครับผมแล้วก็มีระบบกันสั่นด้วยอะไรอย่างนี้ถ่ายเป็นแบบ โฟร์ ดี เอช ดี อาร์ ด้วยอย่างนี้ใช่
อืม
แต่ว่าที่สุดซึ่งกับปีนี้เราจะได้เห็น vlog ซีนุนิวมากขึ้น
เฮ้ยจริงๆผมอยากถ่าย vlog มากรู้สึกผิดตั้งแต่ไปเที่ยวกับหนูครั้งที่แล้วอะที่แบบลบ
ที่ทำวอล์กหาย
vlog หายไม่ได้หายเฮียลบเอง มันมัน
สารภาพอย่างนี้เลยเหรอ
อ๋อนั่นแหละ
พอรู้แล้วรู้แล้ว
มันกดผิดปุ่มจากสี่วันเหลือสองวัน
เผลอเผลอเผลอลบ
ใช่ครับผม
อืม
ชดเชย ชดเชย
โอ้ตอนนั้นเศร้ามากผมรู้สึกแย่มากเพราะว่าอยากแบบน่าจะเป็น vlog ที่จริงจังแบบ มัน
อืม
เป็นผู้ประสบภัยด้วยอยากให้ทุกคนเห็นว่าเราประสบภัยยังไงในการแบบ
อืม
ดำน้ำด้วยไปแบบหลายอย่างด้วยเพราะตอนนั้นเป็นช่วงแบบน่าจะเป็นมรสุมพอดี เนาะ
อืม
แล้วแล้วเฮียลงไปเป็นไงเรารู้สึกไง
อ๋อตอนนั้นลบไปก็ตกใจมากแล้ว ก็ไม่รู้จะทำยังไงก็หาวิธีกู้อยู่ครับแต่ว่าคือคือจะโมโหก็โมโหไม่ลงจะจะโกรธก็โกรธไม่ลงเพราะว่า
ทำไม่ได้
ไม่ได้ตั้งใจ
ใช่
อืมแต่ปีอ่ะ
อายอายมากเลยเนี่ยหนูพอแล้วเปลี่ยนเรื่องเปลี่ยนเรื่องเปลี่ยนเรื่อง
แต่ โอ้โหแต่บอกว่า
เปลี่ยนเรื่องดีกว่าเปลี่ยนเรื่อง
อ่ะเอาเต็มที่
อะไรที่ก่อนอ่าโอเคอ่ะ
เอาเลย เลยจะบอกว่าปีนี้ เดี๋ยวชดเชยให้ละกัน
ชดเชยให้
ปีนี้ก็อยากถ่ายยังอยากถ่ายอยู่
ได้
vlog เนาะถ่ายไหมถ่ายแหละ
ถ่ายครับผมถ่ายเรารอดู
ถ่ายครับถ่ายเดี๋ยวหาเวลาถ่าย vlog ให้ค่ะ
มันต้องมันต้องครบต้นครบดอก
ไอ้ไอ้ที่บอกว่าถ่ายให้เนี่ยเรามีกำหนดเวลาลงไหมหรือว่าถ่ายไปก่อน
อ๋อ
จะไม่มีกำหนดหรือว่าไง
ต้องรอ
เดี๋ยวอาจจะถ่ายประมาณช่วงสามสิบเอ็ดธันวาเลยครับ
เพิ่งผ่านมาไม่เจ็ดวันเอง
หนูอย่าพูดอย่างนั้นขนาดลูกริมสระครึ่งปีมาสิ้นปีจริง
นี่ต้องรอนานขนาดไหนลูก
เพราะเดี๋ยวเขาบอกว่าถ่ายจริงแต่ว่าได้เลิก
แล้วมาสิ้นปีจริงหนู
on air เมื่อไหร่
สามสิบ เอ็ดธันวาเหรอครับ
on air
ไม่ใช่ไม่ใช่
เดี๋ยวเดี๋ยวที่เฮียบอกว่าเริ่มเริ่มถ่ายแล้วเนี่ย
อ๋ออ๋อจริงๆอ๋อ
มันมีกำหนดไหมว่า
จะให้ดูตอนไหน
แต่ละ
on เป็น vlog on ไปแล้วครับใช่อันนั้นพูดถึง vlog อันเก่าครับ
อ๋อนั้น on ไปแล้วครับนั้น on ไปแล้ว
และอันใหม่ที่จะ
ที่มันหายไป
อันใหม่อันใหม่อันใหม่
อันใหม่ที่จะถ้าถ่ายสามสิบเอ็ดธันวาสองห้าหกเก้าครับ
เลยอ่ะ
เนี่ย
ไม่ทำไมมันรอนานขนาดนั้นนะครับ
โอเคเราถ่ายตอนนี้เลย ครับ
เอาฝากโทรศัพท์ก่อนฝากโทรศัพท์
อ๋อโอเคครับก็ สำหรับเอ่อ Gen Z สายคอนเทนต์นะครับผมไม่ใช่แค่สายคอนเทนต์ผมรู้สึกว่า เข้าได้กับทุกคนเลยคือ Oppo Reno สิบห้า
ใช่ครับ
Series นะครับ <laughs> โอเคครับ
ใช่เข้ากับทุกสาย
ใช่อืมอืม
Oppo Reno สิบห้า Series ห้าจี นะครับผมก็มีหลากหลายรุ่นให้เลือกนะฮะเขามีแพดด้วยมีแบบว่าสมาร์ทวอทด้วยนะครับผมก็สามารถไปรุ่นได้เพราะว่าราคาสุดคุ้มนะครับผมบอกเลยว่าอยากให้ทุกคนได้จับจอง
ครับใช่คือมีฟีเจอร์ที่รู้สึกว่าทุกคนถ้าได้ลองใช้แล้วอาจจะชื่นชอบแน่นอนอย่างวันที่มาแนะนำก็คือเป็น
ครับผม
Dual View นะครับซึ่งสุกอันเนี้ย มันน่ารักมากมันเหมือนเราได้เข้าไปอยู่แบบใน moment เดียวกันในแบบในครั้งเดียวที่เราถ่ายอย่างเงี้ยซึ่งมันน่ารักมากเลยแล้วก็ระบบกันสั่นที่ไม่ว่าคุณจะวิ่งหรือว่าจะถ่ายแบบเอ่อ adventure อะไรอย่างเงี้ยคือออกมา smooth แน่นอนครับอยากให้ทุกคนลอง
พี่ๆสื่อก็เตรียมเปลี่ยนได้เลยครับผมนี่ เอาตั้งไว้
เอาไหม ครับ
Zoom in Zoom out
โอ้ยขอบคุณที่ให้ดู
กันสั่น ดูว่าวิวด้วยเวลาแบบว่าสัมภาษณ์สื่อเห็นหน้าเราแล้วเห็น react ตัวเองไปด้วยอะไรอย่างนี้
ใช่
ไม่คำถามว่าคำถามคิดในใจว่าแล้วผมเป็นใครต้องซื้อใจทุกคน
อยู่ในหัว
ไม่มีตังค์แล้วซื้อบ้านไปแล้ว
อ่า
นี่ถามเรื่องบ้านคนนี้ดีกว่านี่
เออ
ปีนี้นะปีนี้แล้ว
บ้านใหม่ทั้งสองคน
เออ
โอ้ลืมไปเลยเออหนูว่าไง
ลืมไปแล้วด้วยนะครับ
เออ
รูปที่ลง
อันนี้ต้องถามหนู
วันที่หนึ่งลงรูปอะไรไปอะครับ
เออสะดุ้งเหมือนกันครับผมแต่ก็น่ารักดี
ก็ลง Happy New Year ครับด้วยการ
Happy New Year รูปแรกของปี
ใช่ก็วันนั้น พอ เขาดาวพอเขาดาวเสร็จแล้วก็ไปปาร์ตี้กันจริงๆไม่ได้ไปแค่นิดไม่ได้ไปแค่สองคนสามคนไปทั้งไปแบบดูมันดีไปหลายคนมากไปกินหมูกระทะด้วยกันครับ
วันนั้น อืม มื้อแรกของปีกินหมูกระทะตอนตีหนึ่งครึ่ง
อืม
อร่อยมาก จุก
แล้วก็ถ่ายลงเฉยๆครับ
มันเหมือนไม่ใช่แค่หมูกระทะหรือเปล่า
อันนี้อันนี้ก็คือมาเหนือระดับใช่ไหมปกติเขาเขาไปจะจุ่มแก้มกันอันนี้คือจุ่มหัวกันเลยเหรอ
อ้าว
หนูเป็นรูป เอ ไอ ปะ
มันไม่ไอนะมันดูของมันดูมันดูมันเหมือนจริงนะ
ผมนี้เลยอ่ะ
อันไหนลองทำดิพี่พี่เก็บภาพไม่ทันเดี๋ยวลองกล้อง มันมีวิธียังไง
แกล้งแกล้ง
ปีที่แล้วขอจุ่มแก้มปีนี้มันต้องขอแบบ
จะได้เทียบไงว่ามัน เอ ไอ หรือเปล่า
จุ่มหัวเนี้ย
เออ
อ่ะหนูนั่งลงนั่งลง
อ่ะแป๊บนึงก็แกะได้ครับลูก ยังไง มันเป็นยังไงบ้าง moment นี้มันเกิดจากอะไร
มัน มันเกิดจาก <laughs> ไม่รู้จะเล่ายังไง
ก็เล่าอย่าง
เอาเสียงในหัวลูกพี่อยากฟัง
เล่าเลยหนูเล่าเลย
อืม
อะไรที่มันเล่าไม่ได้ไม่ต้องพูดเอาที่มันเล่าได้ก่อน
ผมจำไม่ได้กี่โมงอ่ะ หนูหนูลงกี่โมงอ่ะ
ลงผมลงไปตอนกี่โมงนะครับรู้สึกจะเช้า
เกือบ
ไม่เป็นไรแต่ว่ารูปมันได้
เหมือนจะช่วงเช้าเช้า
มันมืดๆด้วยมันดูแบบสลัวสลัว
ตี หกโมงเจ็ดโมง
อ๋อ อ่ะพูดเล่าไปเลยละกัน
ลงเจ็ดโมง
ก็กินหมูกระทะเสร็จ ก็ไปปาร์ตี้ที่บ้านเฮียต่อครับ แล้วก็อยู่ยันเช้านั่นแหละอ่าอยู่ในอยู่ในกันถึงเช้าแล้วผมก็กลับบ้านตอนเช้าผมกลับบ้านนะ
อืม
กลับบ้านอยู่ครับกลับ
ยังไม่ยังไม่ได้ถามเอาเรา ดูเหมือนเรารีบตรงนี้นี่มัน
อืม
เดี๋ยวแม่จะหาว่าเราไอ้นี่
ไม่กลับบ้าน
อ๋อเรากลับบ้านแต่กลับเช้าเจ็ด
จะกลับจะกลับเช้าแต่
กับเช้า
โมงครับ
ก็คือเช้าอีกวันหนึ่งด้วย
เช้าเช้า ฮะ
เช้าวันเดียวกันเช้าวันเดียวกันเช้าวันเดียวกัน
เช้าวันเดียวกันครับไปปาร์ตี้บ้านเฮียต่อเฉย
อ่าแล้วต่อ
เอาแล้วเป็นรูปนั้นมันมายังไง
แล้วต่อยังไงอ่ะมันยังไม่ถึงตอนที่รูปมายังไงเลย
รูปมันมายังไง
อันนี้กินหมูกระทะเสร็จแล้วกลับบ้านแล้วแต่ตรงกลางก่อนกลับบ้าน
ภาพ เออไอ้รูปมันมายัง
ๆก็กินหมูกระทะเสร็จ ไปปาร์ตี้บ้านเฮียแล้วก็ระหว่างที่ปาร์ตี้ก็ถ่ายไว้ครับ
ใช่
เออ
แล้วก็
แล้วหัวมันเป็นอะไรหัวมันทำไมมันเมาควันหรือว่าอะไรเงิน
หนูอยากถ่ายไว้เก็บ
พันหมู
ควันหมูกระทะมันยังไงมันเอียง
ไม่
เออยังไงยังไงยังไง
หรือมันยังไง
หรือว่าหนูอยากให้เฮียดมกลิ่น
ดม
หัว
กินหมูกระทะ
หมูกระทะในหัว
กิน
ไม่เอาเหม็น
ไหนมาดมซิไหนมาดมดิ โอ้กลิ่นสเปรย์
อย่าง
อันนี้ไม่ได้กินหมูกระทะมา
อย่างตอนนั้นมันเกิด moment อะไรทำไมถึงต้องแบบว่าจุ่มหัวขนาดนั้น
เออไป
อันนี้ผมไม่รู้แต่เขาบอกว่าอยากถ่ายรูป
มันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วครับ
ใช่
แต่ว่าครั้งนี้อยากจะให้เห็น
เออแอบอยากปวด
เห็นเนี่ย
เห็น
อยากจะให้ทุกคนเห็นแต่ปกติอะไม่ค่อยให้เห็นเท่าไหร่
หรือเปล่า
อะไรแล้วอย่าง
ก็ขอบคุณที่หนูลงแล้วไม่ลบครับ
ก็
มัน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 มีภาพที่ขยายเฟรมมากกว่านี้ไหม มันเห็นแค่ตากับ
ไม่มี
มันต้องมีสิมันมันน่าจะรูปเดียวไม่อยู่
ถ่ายมาแค่นี้เลยแชะเดียวครับฟิลธรรมชาติ
หยิบ oppo มาสิ
ได้
แล้วอย่างตอนตอนเขาดาวแบบว่าถ้าเดี๋ยวมาปุ๊บเรามีแบบพูดถึงกันแบบอะไรกันเฮ้ย เนี่ยนะอะไรอย่างมี moment เออแบบ
กำลังจะแบบว่าห้าสี่สามสองแล้วหมูกำลังจะแจะ
อยู่ด้วยกันไงอยู่ด้วยกันไงเราพูดอะไรกันถึงกันอ่ะ
เออ
เรา Happy New Year บนเวทีแล้ว
อ๋อ อ๋อจริง จริงๆเราเขาดาวบนเวทีที่เซ็นทรัลเวิลด์เลยค่ะเขาดาวพร้อมๆทุกคนเลยหลังจากนั้นก็ก็ไปหมูกระทะก็ไป มีอะไรอ่ะ
หนูอย่าช็อต
กิน
ก็ไม่มีก็ไปกิน
วนอยู่แต่กับหมูกระทะนี่แหละอ่ะ
กินอย่างเดียว
ถ้าถ้าหนูถ้าหนูถ้าหนูเล่าปกติพี่ก็ว่ามันมีอะไรแต่ตอนนี้พี่ว่ามันมีอะไรแล้ว
มัน มันไม่มีอะไร
พอไปถึงร้านก่อน เขาสั่งเมนูน้อยมากแล้วผมก็เลยสั่ง ก็คือมันเป็น à la carte แหละแต่สั่งเหมือนบุฟเฟ่ต์เลยแล้วผมให้ทุกคนวางโต๊ะแล้วกินไม่หมดกัน ไปกันเยอะฮะหลายคนยี่สิบสามสิบคนได้มั้งประมาณนั้น
เล่าเพื่ออะไรอ่ะ
<laughs> กำลัง
เพื่อเพื่ออยากรู้
ขยายความเพื่อ
เสริมเสริม เสริมเสริม
ร้านเขามันประจุหัวกันอยู่สองคนไง
เสริม
แล้ว
เออ
เสริมเสริม
พี่นุ่นนิวคือลงปุ๊บเลยถ่ายเสร็จแล้วก็ลงเลย
เออ
ใช่ครับอันนั้นน่ะถ่ายแล้วลง
หนูเขาเอกเราไปลบดิเผื่อคนแล้วไม่ถามต่อ
ไม่พี่พี่พี่แคปแล้วเมื่อกี้พี่แคป
<laughs> มันดูไม่ทันแล้ว
เอาเราไม่ทันแล้ว
มีมีกระซิบกันไหมแบบว่าแบบ Happy New Year กันอะไรส่วนตัวอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
อุ้ยมันจะเป็นเนี่ยอยู่ Happy New Year นะ
อ่ะไหน
มันจะขนลุกนะ
ปีนี้แบบนู่นนี่
ถ้า
มัน
นั่น
หนูถ้าถ้าหนูจะกระซิบ
จะขนลุก
Happy New Year เฮียจะกระซิบเสียงยังไงใช้เสียงไหน
อ่ะพี่ลองกระซิบให้ดูก่อน
อ่ะหนูนิวทำหนูนิวทำลูก
มันก็อืม
อ่ะทำเสียงอ่ะ
ก็แค่แบบว่า Happy New Year ค่ะ
อ่
แค่
อ่ะ
า
นี
แล้วเฮียตอบว่ายังไง้
หนูกระซิบทำไมอ่ะ
ช็อตมาก
ช็อตอยู่ขอให้ทุกคนได้ยินสิเออ
อ่ะกลับมาที่นี่หลายคนบอกพอลงรูปนี้ปุ๊บมันเหมือน
ยังไม่จบเลยฮะ
เออมันแสดงความเป็นเจ้าของไงมีเอสขึ้นมาทันทีว่า
เออ เอาโพสต์เอสเลย
ปีหกเก้าเริ่มของฉัน
เออ
ก็ก็
สิ่งที่ได้ไปต่อ
ไปไม่เป็นเลยอ่ะ
หนูนิวไม่เคยชอบไหมลูก
วันนี้หนูช็อต
อืม ติดตามชมตอนต่อไปครับ
อ่ะหนูนิว
ไม่เป็นไร
ครับ
พี่รอคำตอบอยู่ลูก
เสียอาการเนี่ย
หายังรออยู่อีกเหรอ
ใช่ไง
<laughs> เมื่อกี้นิวก็ผ่านไปแล้วนะครับ
ปีหกเก้ายังไงมันได้ไปต่อยังไง
ซีนุนิวไปต่อครับสองห้าหกเก้ายังมีซีนุนิวอีกทั้งปีครับ
ใช่ยังมีซีรีส์อยู่
งอ
แล้วก็อะไร
มีลูกหรือยัง
หาเดี๋ยวก็มีครับมี
ลูกซนๆเหรอฮะ
เออ
น้องไข่เจ๋งนะฮะ
อ่ะอืมอ่าใครเจ๋งก็ ออกมาแล้ว
ไข่เจ๋งก็ซนฮะ
เฮียช่วยพูดหน่อยหนูตอบไม่ถูกแล้ว
อ่ะ เนี่ยไปไข่เจ๋งไงไข่เจ๋ง
ก็ใครเจ๋งครับ
ตอนนี้
ไข่เจ๋ง
นุนิวก็ยังอยู่ภาพนั้นอยู่
ไข่เจ๋งเป็นลูกของเราสร้างสีสันให้กับเราแล้วก็แฟนๆ ใช่ จริง character น้องไข่เจ๋งชัดมากสนุกมากเห็นคน interact กันเต็มเลยตอนนี้ยอดฟอลอาจจะนำเราไปแล้ว นะฮะผมเพราะว่าเล่นโซเชียลบ่อยกว่าเราสองคน
เออ
แทนแทนปะปีกระดาดี
อืม
เออ
อ่า
เรา add ความเป็นตัวเราเข้าไปกับลูกเรายังไงบ้าง add ที่ใส่เข้าไปอยากให้เขาเป็น
ผมไม่ได้ add นะ
อ๋อมาเหอะไม่ได้แอดครับน้องโตมา
ใครไม่รู้ add น้องเกิดมา
born to be เหรอ
โดยทุกโดยโดยแม่โดยยายโดยป้าเลี้ยงทั้งนั้นเลยจริงๆเราสองคนแทบไม่ได้เลี้ยงเลยครับ
เออ เลี้ยงหน่อย
ความผูกพันนิดนึงความผูกพันนิดนึง
เลี้ยงหน่อย ดีแล้วที่เขามีเพื่อนไงเดี๋ยวเจอเพื่อนใหม่ อืม
ถามว่าปล่อยเขาไปถึงวัดแล้ว
เขาปล่อยตัวเองนะจากที่เราหนีไปเอง
เขาหนีไปเองครับ ไม่รับครับ
อ๋อดูแล
ก็เพิ่ง
เดินกลับเอง
ตัวเองเหรอ
ก็เพิ่งถามไปว่างอนอะไรแต่วัดสวยนะอยู่ต่อไหม อืม
อ๋อมีข้าวกินมีนี่กินโอเค
อ๋อดูสบายแล้วบรรยากาศดีด้วยครับอยู่วัดอะไรดีแล้ว
ไปอยู่นานยังค่ะเก็บอยู่นานยัง
ก็ประมาณสองสามวันครับ
ได้ไปบิณฑบาตไหมถามเขา
ไม่เขาเป็น
เดี๋ยวรูปมาละเดี๋ยวรูปใครเจ๋งมาละ นุ่งส้มมาละ
จริงๆเรามีแบบมีแผนที่จะไปรับกลับมาไหมว่าเออมา
ง้อง้ออ่ะ
เออ
ยังไม่มีเลย
ยังไม่มีด้วย
ทำไมเราดูแบบไม่ไม่ค่อย
ปล่อยใครเจ๋งอยู่วัด
อันนี้มันดูเหมือนละครแนวตั้งเนอะที่แบบว่าปล่อยลูกไปแล้วไปเจอลูกมารู้ทีหลังว่า
ห่วงใยลูก
จริงๆเราหวังดีต่อเขาครับ
นี่พูดมายังไม่มีเลยนะลูก
มันก็เอาอยู่วัดไม่ดีตรงไหนอ่ะ
เออ
ใช่ได้บุญด้วย ได้กินฟรี
อ่า
ได้อยู่บรรยากาศวัดสวยๆมีพญานาคด้วยมีรูปปั้นพญานาคด้วยครับสีเขียวนะ
เอ อ เออ อ่า
เขียว
ใช่
ไม่งั้น
ด้วย
อืม
พี่ถามว่าในภาคของคุณผู้ปกครองเราได้ดูแลตรงนี้ยังไงบ้าง
มีพญานาคแต่ไม่ใช่พญานาคน้อยครับ
ตอบแค่เนี้ย
ฮะ ไม่ดูแลก็ ก็เป็นสไตล์ของใครของมันเออเราก็คุยตามสไตล์ daddy ปะปีนี่แหละแล้วก็ลูกเจ๋งก็เป็น character อย่างนี้ออกมาแล้วก็ชอบแซวลูกเพราะว่านี่ก็ชอบเป็นคนขี้แซวเหมือนกันอะไรเงี้ยแต่เขาสู้นะเขาสู้
ใครเจ๋ง ใครเจ๋งเหมือนใครอ่ะ
ใครเจ๋งผมรู้สึกว่า
นิสัยอะไรเหมือนใครบ้าง
มันเหมือนผสมกันนะ
อ่ายังไงยังไง
ผมมาขี้แซวแล้วก็ติดตลกสุดท้ายเอ้าคุยเสร็จงอนมันหนูอะไรเงี้ยเออมันจะมีกลิ่นกลิ่นอายแบบนี้อยู่
อืม
ใช่
อืม อะไรนะครับ จะ
เออเขาเขาเขาว่างมากเลยเนาะใครเจ๋ง
ก็ถามว่าที่มาของชื่อคืออะไร
เขาน้องยังเด็กอยู่
ใครเจ๋งพี่ก็อยากรู้ว่าใครเจ๋ง
ไข่เจ๋งจริงๆเราไม่ได้ตั้ง
จริงๆน่าจะมาจาก
ทุกทุกคนน่าจะตั้งให้นะครับใช่ไหม
เอ่อจากจากใครบางคนแล้วก็
ไม่ใครบางคนโซนๆนี่แหละหรือเปล่าใช่ไหม
นำพามาเรียกมา ผมก็ได้ยินมาจากทุกคนนี่แหละ
อืม
ใช่
ภูมิใจแทนเลยทุกคนช่วยกันเลี้ยง
มากับย่ายาย
ใช่ลูกเรา
จ้างจ้างไข่เจ๋งได้นะครับผม
จริงปะ
Oppo จ้างไข่เจ๋งได้ มากับเพื่อนๆ
พร้อมไหมถ้าต้องออกอีเวนต์ปีนี้
พร้อมครับ
แต่แต่ยังไม่กลับจากวัด
อ๋อก็จะไปรับจากวัดมาแล้วก็
ถ้า
เลยนะ
พามา
ใช่ถ้าเกิดว่าน้องมีถ้าเกิดไม่มีคนติดต่องานน้องมาเดี๋ยวไปรับจากวัดมาให้
พอเสร็จ
รับ
เอาไป
งานก็ไป
เสร็จงาน
turn เอาเฮียไป
ปล่อยวัด
เอาไปคืนเหมือนเดิม
turn เอาเฮียไป turn หนูเฮียไปอยู่วัดแทนแล้วหนูออกงานกับลูกไข่เจ๋ง
ก็ได้
ใช่
โอเคแล้วพอจบงานปุ๊บหนูก็เอาน้องเอาไปอยู่กับเฮียไม่เอาน้องไปอยู่กับเฮียที่วัดเลยครับ
หนูไปอยู่วัดแทน แล้วหนูก็ไปอยู่วัดแทน
อ๋อหนูก็อยู่คนเดียว
ผมไม่อยู่
เอ้ามันต้องมีคนอยู่กับเจ้าอาวาสสิลูก
หนูไงเจ้าว่า
พ่อมาดูพี่ตี
ยอมยอมก็เล่นเล่น
เจ้า
เจ้า
สาธุสามมาแล้ว
เจ้าเจ้าอาละวาด
เจ้า
อืม
เจ้าอาวาส
เจ้าอารวาส
เสียงในหัววันนี้ดังมากเลยอ่ะ
ตกผิดหน่อย
เป็นเจ้าอาวาสแล้วหนึ่ง
สงสารใครเจ๋งไม่ต้องสงสารนะแต่ฝากเลี้ยงดูด้วยครับผม
เก่งมากโอเค
ขอบคุณครับ
จบแบบนี้เลย
คุยเล่นสนุกมาก
ครับกล้องไหนครับ
สามารถกลับมาทางนี้ได้แล้ว
กล้องนี้ครับ
แล้วก็เล่นเรื่องอะไรผมมากับวัด
จุ๊บจุ๊บ
จุมจุมหัว
จุ๊บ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 หัวจุ๊บหัว
เรื่องอะไร รับงานไว้แล้วของมากับวัดกับหลวงตามหาชน รับสองเรื่องไว้แล้ว
ซีนุนิวขอกล้องนี้ด้วยลูก
ตรงไหนครับ
อ่ะทางนู้นทีเดียว
หนึ่งสองสามค่ะค่ะหนึ่งสองสาม
ครับ
อ่ะหัวเอียงอีกแล้วจุกหัวอีกแล้ว
วันนี้ไม่มีหมึกแล้วนะลูก
มีจุกแก้มไหมอ่ะ มันเป็นไรคอไปหาหมอไหมลูก
มี ไม่ครับ
คอไปหาหมอไหมลูก
ไม่
อ๋อเจ็บคอ
รูปเนื้อรูปไหน
น่ารัก
พี่ซีสายตาหน่อยครับ
แล้วนึงนะไม่ระวัง
โอ้ย นะครับ
อะไรอ่ะ
นึกว่าลูกมันไปดึงตกใจ
พี่ตีกันหนูมาทางนี้ต่อนะจุกแก้มได้ไหม
ครับ
ไม่ได้เดี๋ยวพี่อยากได้จุกหัวอยากจุกแก้ม
ไปหมดนี่วะ
นะ สองคนค่ะขอกล้องนี้นะคะโอเค
ครับ
ได้ใหม่แล้ว
ค่ะหนึ่งสองสามแป๊บนึงนะคะขอแนวตั้งนิดเดียวนิดเดียวนิดเดียวค่ะหนึ่งสองสาม
อ่ะจุ่มหัวพี่
ไปหมดนี่นะ
แล้วผมก็มองดูเคสมีท่าโพสแบบ
ดูหน่อย อ่ะ
เซ็กซี่มาก
จุ่มหัวพี่ดูหน่อยพี่อยากเห็นจุ่มหัว
จุ่มหัวเอาหัวพี่มาเอาหัว
อ่ะอ่ะอ่ะ อ่ะอ่ะอ่ะ เออสื่อมวลชนจับจ้อง
อันนี้ผมกินกันแล้ว
โอ้โอ้โอ้เจ็บเจ็บโอ๊ย
อ่ะอ๋อเจ็บเจ็บ
อันเออของเขามีหน่อยนะครับ
มันจุ่มได้มากกว่านี้เราอ่ะ
แล้วเรียกกล้องนี้หน่อยนะ
จุ่มผ่านสื่อแล้วทำมันเขินเนาะ
อ่ะมาพอแล้วฝั่งนี้บ้าง
อ่ะเดี๋ยวนะนะ
เก็บ energy มาฝั่งนี้บ้าง
ครับผม
เออพอแล้วมาฝั่งนี้บ้าง
ครับ
ขอบคุณครับ
ครับ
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 น่ารัก อยากบีบแก้มนิวมากเลย
อ่ะสองคนสองคน ตีนูนิวตีนูนิวมานี่ลูกมา
ไปเชียงใหม่กลับมาแล้วแก้มเยอะเลยอ่ะ
เอาฝั่งซ้าย
นูนิวตีนูนิว
เดี๋ยวไปลดเดี๋ยวไปลดไปลดแก้มก่อน
อ่าหนูฝั่งนู้นหนูฝั่งนู้น หนูฝั่งนู้น
มาทางนี้ลูก
โอเค
กลางก่อน
อ้วนอ่ะ
มันน่ารักนะ
อ้วนอ่ะ ไปลดความอ้วน
อ่าหนู
ตีนูนิวทางนี้ทางนี้ เอาเอาคอพับก่อนคอพับคอพับแบบเมื่อกี้แบบเมื่อกี้คอพับหน่อย
เป็นภาระกูอีกเนี่ย
เอาโชว์ตัวหัวหัวหน่อย
อ่ะกล้องนี้นะกล้องนี้นะหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม
ไอ้จบ